สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆทุกๆคนนะครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีแฟนๆทุกคนนะครับผม <coughs> โอ้โห อ้าว ทักทายกันหน่อยนะครับ กดไลค์ กด หัวใจ กดไลค์ กด love นะครับ กดแชร์นะครับ หน้าอ้วนเหรอครับ เป็นมอกล้องเหรอครับ ผมใส่ที่คาดผมด้วย <laughs> ฮ่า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 คนนี้ใครใครหัวเราะ นี่คนนี้หัวเราะ อ่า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  อ่าไม่ร้องไม่ร้องเดี๋ยวป๊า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 จะป๊าป๊าจะเล่าเล่าประสบการณ์ให้พี่ๆเขาฟังลูก จะเล่าว่าเมื่อวานเราไปทำอะไรกันมานะคะ เฮ้ย ฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ ใครอยู่ที่ไหนก็ทักทายมาได้นะครับจังหวัดไหนหรือว่าเอ่ออยู่ที่ประเทศอะไรนะครับก็ทักทายมาได้นะครับ <coughs> ก็ โหเข้ามากันเยอะนะฮะ สองพัน กว่านะครับยังไงวันนี้เป็นอะไรที่เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรครับ เป็นประสบการณ์ตรงนะครับแล้วก็เป็นข้อมูลถือว่าเป็นข้อมูลก็ได้นะครับเพราะว่า เอ่อเมื่อวานนี้นะครับ เอ้า <laughs> เมื่อวานนี้นะครับก็ไป ฉีดวัคซีนมาแล้วครับผมเมื่อวานนะครับก็ หลังจากที่เราได้ ลงทะเบียนไปนะครับในหมอพร้อมนะครับ แล้วก็ในส่วนของที่ผมลงทะเบียนเนี่ยผมลงไปตั้งแต่วัน ก่อนวันที่เจ็ดมิถุนายนด้วยซ้ำไปนะครับก็ ลงตั้งแต่เริ่มมีแล้วล่ะเท่าที่จำได้นะครับ แล้วก็ลงให้ทั้งคุณแม่ให้คุณแม่ผมด้วยนะครับ คนนี้ยังไม่ได้ลงอุ้ยหิวขนาดนี้เลยเหรอลูกฮะ <coughs> วิจิมัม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  นะครับแล้วก็ ส่วนตัวของเมื่อวานนี้นะครับก็เป็นกำหนดการที่ จะถึงคิวของทางผมนะครับที่จะไปรับวัคซีนเข็มแรกนะครับ ก็ สิ่งที่จะมาแชร์ให้ฟังในวันนี้ก็จะบอกก่อนครับว่า วัคซีนที่ผมได้รับนะครับเป็น แอสตราเซเนกา นะครับ ก็เป็นวัคซีน แอสตราเซเนกา ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเองก็ต้องเรียนตามตรงก่อนว่า ตัวผมแล้วก็ครอบครัวเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรครับทำตามขั้นตอนของทางที่ภาครัฐเขาจัดการให้นะครับแต่เราก็เลือกจะไปรับวัคซีนที่โรงพยาบาลวิชัยยุทธนะครับเพราะว่าเราไปหา หมอที่วิชัยยุทธเนี่ย เป็นประจำอยู่แล้วเป็นโรงพยาบาล ของทางครอบครัวอยู่แล้วนะครับ คราวนี้ก็อย่างอย่างอย่างที่เราทำตามคำแนะนำกันทุกครั้งนะครับก็คือว่าเผื่อเป็นความรู้นะฮะหรือว่าเป็นเป็นสิ่งที่แฟนๆทุกคนนะครับอาจจะได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวก่อนนะครับ ก็อย่างเช่น <coughs> เอ่อ ก่อนก่อนวันที่เราจะไปฉีดวัคซีนนะครับก็อยากจะให้เราเนี่ยเอ่อ งดการออกกำลังกายนะครับอยากออกกำลังกายหนักนะฮะแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆนะฮะดื่มน้ำเยอะๆนะครับคราวนี้เราก็ได้ครับคำแนะนำที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับว่า เอ่อ วัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตาม วัคซีนกับเชื้อโรคเนี่ยก็หมายความว่าวัคซีนกับเชื้อโควิดเนี่ย มันเติบโตไปพร้อมๆกันนะครับกับทางโลกนี้ที่มันเกิดขึ้นนะครับ โลกเนี่ยมันเกิดโควิด สิบเก้า ขึ้นมานะครับยาก็ถึงถูกคิดค้นขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จุดเริ่มต้นของการเดินไปเป็นคู่ขนานกันระหว่างวัคซีนกับเชื้อโรค มันไปคู่กันนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าเอ๊ะเออมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวลองฟังเป็นขั้นตอนนะฮะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวก่อนนะครับผมเชื่อว่าอาจจะมีพ่อแม่พี่น้องในหลายๆท่านเร็วๆนี้นะฮะที่ต้องไปรับวัคซีนเหมือนกันนะครับ ก็เอ่อไม่อยากให้กังวลครับไม่อยากให้กังวลนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าสิ่งที่มันจำเป็นที่สุดสำหรับตัวเรานะครับก็คือวินัย นะครับวินัยที่เราจะต้องดูแลตัวเองนะครับต้องเรียนแบบนี้นะฮะ คนนี้ก็ไม่สนใจเลยนะคะกินเนี่ยเลย ครับ ก็อย่างที่บอกครับว่าก่อนที่เราจะไปรับวัคซีนเราอย่าออกกำลังกายหนักนะครับ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำเยอะๆนะครับ แล้วก็สิ่งที่จะต้องนำไปด้วยห้ามลืมเลยคือบัตรประชาชนนะครับเพราะว่าบัตรประชาชนเราจะต้องนำไปที่จุดแรกก่อนเลยคือลงทะเบียนที่เราลงทะเบียนเอาไว้นะครับ เราก็จะได้ใบที่เป็นรายละเอียดของเรามาว่าเราชื่อนามสกุลนี้นะครับอายุเท่าไหร่นะครับมีโรคประจำตัวอะไรบ้างนะครับ เรา บ้านเลขที่อยู่ตรงนี้ที่ไหนที่ไหนนะฮะลงทะเบียนโค้ดหมายเลขอะไรนะครับก็จะเป็นจุดแรกที่เราไปรับ นะฮะไปลงทะเบียนไม่ใช่ไปรับก็ไปรับใบมานะครับซึ่งใบนั้นเนี่ยนะฮะก็ อย่างที่บอกเอาไว้ก่อนนะครับก็คือว่าผมได้เรียนถามพี่ๆพยาบาลเป็นข้อมูลเพิ่มเติมมานะครับเพื่อเอ่อจะได้ นำมาเล่าให้ฟังนะครับซึ่งก็ทราบมาว่า วัคซีนที่จะได้รับวันนี้นะครับก็จะเป็นวัคซีน แอสตราเซเนกา นะครับ ซึ่งตัววัคซีน แอสตราเซเนกา เนี่ย <coughs> ทาง โรงพยาบาลเนี่ยได้ถูกจัดสรรเอาไว้เนี่ยมาแล้วนะครับ เอ่อเป็นในสต็อกที่ก่อนวันที่เจ็ดมิถุนายนครับ คราวนี้ตัว แอสตราเซเนกา เนี่ยนะครับ จะสามารถที่จะ มีผลข้างเคียงกระทบน้อย กับผู้ที่มีอายุเกินหกสิบนะครับอันนี้ผมก็หมายถึงคุณแม่ผมนะครับก็คือคุณย่า นะครับปีนี้คุณย่าก็เจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะครับ ก็สำหรับคุณย่าเนี่ยผลข้างเคียงน้อยก็หมายความว่าเมื่อฉีดวัคซีนไปแล้วก็คล้ายๆกับเด็กครับอย่างวีจิอย่างวีจิเนี่ยถ้าไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ กลับมาบ้านวีจิก็อาจจะมีไข้มีไข้เล็กน้อยครั่นเนื้อครั่นตัวปวดเมื่อยปวดเมื่อยปวดเมื่อยไม่ปวดเมื่อยปวดเมื่อยเนื้อตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าแขนที่ฉีดจะเป็นแขนที่ไม่ถนัดก็อาจจะมีการปวดบ้างนะครับซึ่ง พี่ๆพยาบาลหรือพี่ๆเจ้าหน้าที่นะครับก็ได้ให้คำแนะนำนะฮะก่อนฉีดมาอยู่แล้วนะครับ คราวนี้พอเอ่อเราได้รับวัคซีนเนี่ยในขณะที่คน เอ่อหรือว่า ผู้ที่รับวัคซีนเนี่ยเป็นผู้สูงอายุเกินหกสิบจะมีผลข้างเคียงน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเราต่ำกว่าหกสิบเราก็อาจจะมีผลข้างเคียง เอ่ออะไรบ้างนะครับก็เช่นหนึ่งนะครับเราก็อาจจะมีไข้ นะครับมีไข้ปวดเมื่อยเนื้อตัวตามเนื้อตามตัวบ้างนะครับ แขนที่ฉีดข้างที่ฉีดนะครับก็อย่าเพิ่งยกของหนักนะฮะซึ่งตรงนี้ ผมก็จะเรียนให้ทราบว่าเมื่อคืนนี้ผมมีไข้เล็กน้อยนะครับเพราะว่าผมกลับจากโรงพยาบาลมาก็ประมาณบ่ายสามบ่ายสี่ทานข้าวเย็นแล้วก็ ขึ้นไปพัก นะครับแล้วก็มารู้ตัวอีกทีนึงก็ประมาณสักรู้ว่ารู้สึกว่ามีไข้ก็ใกล้ๆห้าทุ่มเพราะว่า ตอนช่วงนี้ก็จะตื่นประมาณประมาณนี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าดูบอลยูโร <laughs> นะครับตอนนี้ก็ดูบอลยูโรซึ่งเมื่อคืนก็เริ่มถ่ายทอดประมาณห้าทุ่มก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย มีมีตัวลุมๆนะฮะมีไข้ ก็เลยทานยาไทลินอลนะฮะทานยาแก้ไข้ซึ่งยาแก้ไข้เนี่ย พี่ๆคุณหมอและพี่ๆพยาบาลก็แนะนำว่าให้ทานขนาด ห้าร้อยมิลลิกรัมนะครับหนึ่งเม็ดนะฮะแล้วก็ทิ้งช่วงหกชั่วโมงก็ทานหนึ่งครั้งนะครับ ส่วนอาการอื่นๆเนี่ยผมก็ไม่มีอะไรนะครับก็เป็นปกตินะฮะ คราวนี้สิ่งที่จะเรียนเพื่อความสบายใจให้กับแฟนๆพ่อแม่พี่น้อง ได้ทราบกันนะครับก็คือว่า เอ่ออยากจะให้ทุกคนทำความเข้าใจก่อนครับว่า ไม่ใช่ว่าเราฉีดวัคซีนไปเข็มแรกแล้วนะครับ เราไปดูข่าวเอ๊ะ วัคซีนอันนี้ไม่มีวัคซีนอันนั้นไม่มีผมอยากจะเรียนแบบนี้ครับว่าอะไรที่เป็นความปลอดภัยของตัวเราที่เราต้องรับผิดชอบต่อสังคม และในขณะเดียวกันเนี่ยผมเนี่ยมีลูกยังเล็กมีคุณแม่ที่อายุมากด้วยนะครับสิ่งไหนที่ต้องทำก็ต้องทำก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นซีโนแวคแอสตราเซเนกาหรือในอนาคตอาจจะมี วัคซีนทางเลือกเช่น ไฟเซอร์โมเดอร์นาต่างๆนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็ต้องขออนุญาตเรียนเพิ่มเติมนะครับเป็นข้อมูลว่า จริงๆแล้วเนี่ย การฉีดวัคซีนครั้งแรกหมายความว่าครั้งแรกก็คือสองโดสคือสองเข็มนะครับก็อยากจะให้อยากจะให้ฉีดที่มันเป็นเป็น สมมติว่าผมฉีด แอสตราเซเนกาเข็มแรกเข็มที่สองผมก็ควรจะเป็นแอสตราเซเนกาก่อนนะครับ แล้ว สิ่งต่างๆที่มันเข้ามาหาตัวเราที่เราบอกว่าเรามันเป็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 นผลข้างเคียงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยแสดงว่าวัคซีนเนี่ยทำงานละ ทำงานกับปฏิกิริยากับร่างกายของตัวเรานะครับถือว่าเป็นผลดีถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าฉีดไปแล้วแล้วไม่รู้สึกอะไรเลยกับคนที่ไม่ได้อายุถึงหกสิบ ไม่ได้มีไข้เลยหรือไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ มันก็อาจจะ สามารถที่จะ ให้พี่ๆคุณหมอหรือพยาบาลเนี่ยสามารถที่จะวินิจฉัยหรือว่าวิเคราะห์ข้อมูลที่เราส่งให้ได้นะครับซึ่งทางโรงพยาบาลวิชัยยุทธเนี่ยผมก็เพิ่งอัปเดตอาการของผมเมื่อตอนหกโมงเช้ากับทุกคนที่บ้านนะครับว่ามีใครอาการเป็นยังไงบ้างนะครับ คราวนี้ความรู้เพิ่มเติมครับก็คือว่าเมื่อเราได้วัคซีนเข็มแรกไป นะครับขอให้เรารู้อยู่แก่ใจว่าไม่ใช่ว่าเราได้วัคซีนไปหนึ่งเข็มแล้ว แล้วเราก็ประพฤติตัวโดยการที่เราไม่มีวินัยนะครับอันนั้นเนี่ยผิดนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมีโอกาสติดเชื้อโควิดได้อีกนะครับถ้าเราไปไหนไม่ใส่หน้ากากไม่ล้างมือบ่อยๆนะครับหรือว่าเราไปทานอาหารรวมกันเยอะๆหรือว่าไม่รักษาระยะระยะห่างเราก็ยังมีโอกาสที่เราจะเป็นโควิดนะครับไม่ใช่ว่าพอเราได้วัคซีนเข็มแรกไปแล้วเราปล่อยปละละเลยทุกสิ่งทุกอย่างเลยอันนั้นไม่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันครับ เมื่อเราได้รับวัคซีนสองเข็มเรียบร้อยแล้ว นะครับ สิ่งที่ ผมทราบมาก็คือว่าผมอยากจะเรียนแบบนี้ฮะว่า อย่างที่เราเห็นข่าวกันนะอาจจะเป็นจำนวนบางส่วนนะฮะที่ผลข้างเคียง ทำให้เกิดการเสียชีวิตนะฮะซึ่งมันจะเป็นเปอร์เซ็นต์น้อยมากซึ่งอาจจะเป็นโรคที่เป็นโรคประจำตัวอยู่แล้ว อาจจะต้องทำการ ให้คุณหมอตรวจดูอีกหนึ่งครั้งนะฮะก็อย่างที่ผมบอกครับว่าเมื่อเราฉีดวัคซีนไปแล้วไม่ได้หมายความว่าเราจะการ์ดตกได้เราก็ต้องการ์ดแน่นเหมือนเดิมนะครับมีวินัยกับการดูแลเหมือนเดิมครับแต่สิ่งที่มันจะดีสำหรับตัวเราก็คือว่าอย่างน้อยเราก็ถือว่า ฐานที่มั่นของเราเนี่ยเราก็มีทหารมาประจำในร่างกายเราละเพื่อที่เราจะต่อสู้กับโรคร้ายโรคระบาดครั้งนี้นะครับ แล้วคราวนี้ของผมก็มีกำหนดก็คือว่า ผมก็จะมีการรับวัคซีนในเข็มที่สอง นะครับอีกประมาณสัก สามเดือนมั้งครับสามเดือน ครับสามเดือนก็จะไปรับเข็มที่สองนะครับ ซึ่ง การที่เรามีวัคซีนในกับตัวเราเนี่ยนะครับมันก็สิ่งหนึ่งก็คือว่า อย่างน้อยเราก็มีทหารอย่างที่ผมบอกเรามีภูมิต้านทานที่เราจะต่อสู้กับโรคระบาดเพื่อที่เราจะได้ ไปทำงานหรือว่าไปไปไปต่อสู้กับสิ่งที่เราจะต้องมารับผิดชอบได้กับตัวเราเองรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ ส่วนที่สองถ้าเมื่อเราได้รับวัคซีนครบสองเข็มเรียบร้อยแล้วหรือว่ารับไปเข็มหนึ่งเรียบร้อยแล้วเรามีวินัยนะฮะ เวลาที่เราไปสถานที่ต่างๆที่เราจะไปทำงานหรือไปธุรกรรมต่างๆเราก็จะมั่นใจในตัวเราว่าเราเนี่ยไม่ได้มีโรคระบาดอยู่ในตัวนะหรือมีเชื้อหรือเราป้องกันดีละที่เราจะไม่ทำให้ตัวเราเองนั้นเป็นพาหะ เพื่อนำเชื้อโรคตรงนี้ไปติดต่อกับคนอื่นหรือว่าไปปล่อยกับคนอื่นหรือว่าสิ่งต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวเราเนี่ยเรามีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ ก็ อย่างที่เรียนเอาไว้ให้ทราบนะครับเพราะว่าเมื่อวานลงรูป Instagram ไปนะครับแล้วก็มีคนถามเข้ามาเยอะนะครับวันนี้ก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวตอนเช้านะครับก็จะไลฟ์บอกนะครับว่า ประสบการณ์ตรงของผมเป็นยังไงอาการของผมเป็นยังไงสิ่งที่ไปทำแต่ละขั้นตอนนะครับอย่างเช่นที่ผมบอกไปก็คือว่า อย่าลืมบัตรประชาชนนะฮะดื่มน้ำไม่เยอะอย่าเพิ่งออกกำลังกายนะครับแล้วก็นำบัตรประชาชนไปยื่นนะฮะที่จุดต่างๆเหมือนกับเวลาที่เราไปทำธุรกรรมที่แบงค์ครับ ที่ธนาคารหรือที่โรงพยาบาลทั่วไปเลยนะครับเราไปแบบบุคคลปกติไม่ไปไม่ได้ไปแบบ วี ไอ พี หรือไปอะไรแบบพิเศษนะครับเราเข้าแถวต่อคิวรักษาระยะห่างไปจุดที่หนึ่งลงทะเบียนเสร็จไปจุดที่สองวัดความดัน ไปจุดที่สามแจ้งให้พี่พยาบาลเขาทราบว่าอ่ะคุณแม่มีโรคประจำตัวอะไรบ้างผมแพ้ยาอะไรบ้างนะครับจนกระทั่งไปถึงจุดที่รอฉีดวัคซีนแล้วก็ไปถึงจุดที่ฉีดนะครับ ส่วนวันที่เราไปรับวัคซีนครับก็มีคำแนะนำก็คือว่า ขอให้วันนั้นเนี่ยเราลดนะครับลดเครื่องดื่มต่างๆที่ใครที่ทานชาหรือว่าทานกาแฟนะครับหรือว่าคาเฟอีนต่างๆก็ขอให้งดนะครับแล้วก็งดแอลกอฮอล์ด้วยนะครับสำหรับวันนั้นนะฮะแล้วก็อาจจะเป็นอีก สองสาม วันที่ติดต่อกันก็อย่าเพิ่งดื่มกาแฟใครที่ดื่มกาแฟเป็นประจำหรือว่าดื่มชาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ขอให้งดในวันที่เราไปฉีดวัคซีนนะครับผมเพราะฉะนั้นก็สิ่งที่สิ่งที่ มันเกิดขึ้นในวันนี้นะฮะก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ย คลายกังวลนะครับแล้วก็พยายามดูข่าวแล้วก็ ศึกษารายละเอียดและข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็ชัดเจนนะครับแล้วก็อย่างที่บอกอย่างสม่ำเสมอนะครับก่อนที่ ผมก็จะไปกิน <laughs> ข้าวเหนียวหมูปิ้งของผมแล้ว <laughs> นะครับผมก็แวะมาทักทายทุกคน <laughs> แล้วก็มาเล่าให้ฟังว่าฉีดวัคซีนเป็นยังไงนะครับ ก็ นะครับยังไงฝาก แฟนๆทุกๆคนนะครับช่วยแชร์กันเยอะๆด้วยนะครับจะได้เอาไว้เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรฮะเอาไว้เป็นความรู้รอบตัวหรือว่าเป็นประสบการณ์ตรงที่ไปเจอมานะครับแล้วก็เอ่อถ้ามีข่าวข่าวอะไรหรือว่ามี ข้อมูลอะไรที่มันเป็นประโยชน์แล้วก็ เอ่อสามารถที่จะนำมาถ่ายทอดให้ฟังกันได้ก็จะมาถ่ายทอดนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับไลค์ครับขอบคุณสำหรับกดไลค์กด love นะครับแล้วก็ช่วยแชร์ให้ด้วยนะครับช่วยแชร์กันเยอะๆด้วยนะครับเผื่อว่า พ่อแม่พี่น้องแฟนๆท่านใดนะครับที่กำลังจะไปรับวัคซีนจะได้มีขั้นตอนในการเตรียมตัวนะครับให้พร้อมนะฮะแล้วก็สังเกตอาการที่เกิดขึ้นนะครับกับตัวเองนะครับรักษาร่างกายนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับผมกับตัวเล็กขอบคุณมากนะฮะที่ทุกคนเอ็นดูคนนี้ นี่เด็กหญิงวีจินะครับผม นะครับที่เป็นกำลังใจให้สาวน้อยคนนี้นะครับแล้วก็ผมด้วยนะครับ แล้วก็พวกเรานะครับทั้งบ้านก็เหมือนเดิมนะครับขอบพระคุณสำหรับกำลังใจทุกอย่างแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับให้กับพี่ๆคุณหมอพี่ๆพยาบาลนะครับแล้วก็ พี่ๆที่กำลังป่วยอยู่รักษาตัวอยู่หรือว่ากักตัวอยู่นะครับใช่ไหมวีจิเป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะเนาะวีจิเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับแล้วก็ ขอให้ทุกคนมีวินัยนะครับแล้วก็อดทนนะครับวันหนึ่งเราก็จะผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างไปด้วยกันได้นะครับ